โอ้ เรียบร้อย ฝนตกครับพี่น้อง โอ้ ว้าย ได้แล้ว ฮะ <laughs> โชว์ไว้ เออ สายโหดอะนี่ สายโหดนะนี่ บาสโรอะไร โอ้ รถฮีโร่เอ็นเหรอ โอ้ ฝนตกครับ ดูฝนตกแดดออกนะพี่น้อง ว้าย ฝนตก ฝนตก โอ้ โอ้ย แรงเลย แรงเลย ลื่นแน่นอน ฮีโร่ออกไม่ได้หรอก น้ำมันหมดแล้วเนาะ เออ ฝุ่น เอา ฝนตกเสียอะ ไปเลย มอด ผู้กองมอด ผู้กองแมมมอด ดูทรงผมครับ เฮ้ย
หมดอารมณ์เลย
ธรรมดาแล้วนี่ รูปหล่อแล้วนี่
ไอ้กินนมเลย
<laughs> อะไรไม่ได้อะไร ฮะ เออ ฝนตกแดดออกพี่น้อง แน่นอนไหมครับ ดูครับ ฝนตกแดดออก แล้ววันนี้ได้กี่เที่ยว 229 30 230 เที่ยวนะครับวันนี้
ลูกพี่เองเจ้าให้ปรับเพิ่มตีอ่ะ
ฮะ เสร็จแล้ว นี่ฝนตกมาอย่างนี้ขับออกไปไม่ได้หรอกพี่โร ลื่น
ได้ ที่เรามีน้ำอยู่ข้างหลัง
อู้ มาโยตังได้ไหม
อ๋อ
ซิ่งรถไปนะ
นี่ได้รถในการมาติง
ส่งเลย ส่งเลย
เอ้ย ไม่ต้องเขียนแถวเลย
พี่ตาลได้ประมาณเกือบ 60 เที่ยวอะ
60 60 เต็มพอดี ที่เขียนอยู่หรือ พี่บอยก็ได้ 60
ยีเปล็ด นี่นู่นเปล็ดตะโยก กรอยดีดปรับถ่ายชบเฮ้ย
មកគួយទៅយកបាន 60
เออ ไม่ถึง
ผมก็ไม่ได้ ผมได้แค่ 56 เที่ยว
ไอ้ทองกับเปล็ด ใจเดียวนะกี้ติด อี
ก็ได้รู้ด้วยกันไปก็ตามไปโยกละบ้าน
โทษ
ไม่แต่ใครเนี่ยมันโจรโย
ไม่ถ้าใครมันตันสรุปมันตันชบจี้เลย
เอ็งลืมกีตาร์โยรู้ เออ
ครับ
คอมละหันตลับมาหมดเดี๋ยว
นอนใต้เอง ยี่บารถ รถสมบูรณ์ตั้งแต่เช้าอะพี่ ทุกคันอะ มัด ยังไงก็มัด เออ รอ รอลัง รอแล้วฉันจะรออยู่ตรงนี้
เป็นเสี่ยบอยเหยียบบ่ ฝุ่นตลบอบอวนน่ะ เหยียบอ่ะ ฝุ่นในรถผม